ชื่อของ Bernie Madoff อาจจะไม่คุ้นหูคนทั่วไป แต่เขาคือชายที่โกงเงินได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เขาไม่ใช่นักเลง ไม่ใช่นักต้มตุ๋น แต่เป็นนักลงทุนมือโปร อดีตประธานตลาดหุ้น NASDAQ ที่ใครๆใน Wall Street ต่างเรียกเขาว่าตำนาน เขาไม่ได้ชวนใครมาลงทุน เขาไม่ได้พูดว่าดีลนี้ห้ามพลาด เขาแค่นั่งนิ่งๆในออฟฟิศและจ่ายปันผลตอบแทนเดือนละ 1-1.5% แบบนี้ทุกเดือน จ่ายจนคนเลิกสงสัย และเมื่อมันไม่มีปัญหา คนก็ยิ่งวางใจ เขาไม่ใช่คนที่พยายามทำให้ทุกคนเชื่อ แต่เขาปล่อยให้ตัวเราทำหน้าที่นั้นแทนเขาเอง เราคิดว่าเขาดี เราคิดเองว่าเขาน่าเชื่อ เราคิดเองว่าถ้าเขาโกง ใครจะไม่รู้ล่ะ ทั้งนี้ความจริง เขาโกงตลอด 20 ปี โดยใช้แค่ความนิ่ง ความมั่นคง กับหน้าตาดูที่ไม่เหมือนคนโกง EP นี้ครับผมไม่ได้มาสอนให้คุณขายของ ไม่ได้จะบอกเทคนิคพูดให้คนเชื่อ แต่จะพาไปดูว่าในยุคที่มิจฉาชีพอยู่บนทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง call center เพจปลอม เฟซปลอม จนทำให้มีคนหลงเชื่อมากมาย มูลค่าความเสียหายมหาศาล เราจะดูคนให้เป็นยังไง เราจะระวังตัวได้แค่ไหนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ เราจะมาถอดบทเรียนเรื่องนี้จากกลโกงของ Bernie Madoff กันครับ กับปีศาจแห่ง Wall Street และกลโกงแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก 1. คนที่ไม่น่ามีพิษ บางทีก็อันตรายที่สุด เวลานึกถึงคนโกงครับ ในหัวของเรามักจะนึกถึงใครที่ดูเจ้าเล่ห์พูดเร็ว พูดเก่ง พูดเยอะ ใช้คำหวานปั้นน้ำเป็นตัวเอาใจทุกอย่างใช่ไหมครับ แต่เบอร์นี่ไม่ใช่แบบนั้นเลย เขาไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้ขายตรง ไม่เคยบอกว่าใครควรลงทุน เขาแค่นั่งอยู่เฉยๆ เปิดบริษัทในตึกธรรมดา แต่งตัวดูดีพูดจานุ่มนวล มีประวัติใสสะอาด มีตำแหน่งระดับประเทศ และมีคนใหญ่คนโตทั้งวงการฝากเงินไว้กับเขา เขาดูเรียบร้อยเกินไปครับ จนใครก็ตามที่เข้าเดินมาหาเขา จะรู้สึกทันทีครับว่าเขาไม่น่าใช่คนขี้โกง และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกการโกง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้ครับไม่ใช่ว่าเขาโกงเก่งหลอกเก่ง แต่คนฉลาดที่โดนเขาโกง ไม่ใช่คนโง่ครับ มีทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย มีที่ปรึกษาการเงินระดับโลก องค์กรการกุศล และคนที่สอนให้คนอื่นระวังกับการลงทุนมาเป็น 10 ปี สุดท้ายก็ฝากชีวิตไว้กับเบอร์นี่เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่เพราะเขาพูดน่าเชื่อครับ แต่เพราะว่าไม่ต้องพูดอะไรเลย คนก็เดินมาหา ตัดสินใจจากหน้าตา โปรไฟล์ ท่าทีและความเงียบ ทั้งหมดมันดูดีพอเลยครับที่จะวางใจและก็เชื่อใจได้ บางครั้งครับเราไม่ได้โดนหลอกเพราะคนตรงหน้าเก่ง แต่เพราะเราใจร้อนที่จะวางใจและเชื่อใจต่างหากครับ บางทีแค่เห็นเขาเรียบร้อย นั่งในห้องทำงานหรูๆพูดจาสุภาพ เราก็เลิกสงสัยแล้วก็เชื่อใจพวกเขาเหล่านี้ไปแล้วครับ และนั่นคือสิ่งที่เบอร์นี่ไม่เคยพูด แต่เขารู้ดีว่าภาพของความไม่มีพิษ คืออาวุธที่เฉียบคมที่สุด เพราะมันทำให้คนหยุดคิด และเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก มากกว่าที่จะเชื่อในสิ่งที่ควรจะตรวจสอบจำไว้ครับว่าคนที่หลอกเราเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่ทำให้เราเชื่อเขา ตั้งแต่เขายังไม่พูดอะไรเลย ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าเชื่อใจใครก็ตามเพียงแรกเห็น หรือเชื่อตัวเองเกินไป เพราะบางทีคนที่อยู่ตรงหน้า อาจจะตั้งใจให้คุณกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ก็ได้ครับ 2. เรามักเชื่อในสิ่งที่อยากให้จริง เบอร์นี่ครับไม่เคยทำให้คนเชื่อเขา แต่เขาปล่อยให้คนอยากจะเชื่อ แล้วดูพวกเขาโน้มน้าวตัวเองแทน เขาไม่เคยอวดผลตอบแทน แต่ทุกคนพูดเองว่านี่แหละของจริง เขาไม่เคยมีสัญญาอะไรเลย แต่คนกลับรู้สึกว่าฝากไว้ที่นี่น่าจะมั่นคงกว่าธนาคาร และนี่แหละครับคือจิตวิทยาที่ไม่มีใครอยากยอมรับ ว่าเราไม่ได้โดนหลอกเพราะคนตรงหน้า แต่โดนความหวังในหัวของเราเองล่อลวงต่างหาก คุณเคยไหมครับที่เจอใครบางคนที่ดูดี พูดดีโปรไฟล์ดี แล้วเราก็คิดไปเองว่าเขาน่าจะมีความจริงใจ ทั้งที่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย เราแค่อยากจะให้เขาเป็นคนดีจริง ๆ เพราะถ้ามันใช่แบบที่เราคิด เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งระวังอะไรอีก คนที่ฝากเงินกับเบอร์นี่ก็คิดแบบนั้นครับ บางคนเสียเงินทั้งชีวิต แต่ไม่กล้าคิดว่าเขาโกง เพราะถ้ายอมรับก็เท่ากับว่ายอมรับว่าเราอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจผิด แต่คนเราครับไม่ได้ชอบคิดแบบนั้นครับ เราชอบคิดว่า กูดูคนออก ชอบรู้สึกว่ากูไม่โดนหลอกง่ายขนาดนั้นหรอก หรือแม้แต่ยอมเชื่อ แม้ไม่มีอะไรยืนยันได้เลย เพราะแค่คุณอยากให้เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงแบบที่คุณคิด เพราะแบบนี้แหละครับ เวลาที่เราเจอคนที่พูดดี ดูดี เรามักจะเปิดใจเร็วเกินไป และปิดหูปิดสัญญาณเตือนทั้งหมด เบอร์นี่ไม่ต้องมีบทพูดหวาน เขาไม่ต้องมีฉากสร้างความประทับใจ เขาแค่ต้องดูแบบไม่เป็นภัย และให้คนอีกฝั่งช่วยสร้างเรื่องโกหกนั้นขึ้นมาอีกที บางทีครับการปกป้องตัวเองไม่ได้เริ่มจากการระวังคนอื่นครับ แต่มาจากการรู้ทันความหวังของเราเองต่างหากครับ เพราะคนที่อยากเชื่อบางครั้งก็อันตรายกว่าคนที่กำลังโกหกอยู่ก็ได้ครับ 3. โอกาสที่เรารู้สึกว่าถูกเลือก เบอร์นี่ไม่เคยบอกให้ใครลงทุนกับเขาก็ได้ ในทางกลับกันครับ เขามักจะทำเหมือนว่าไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆ บางคนเล่าว่าเขาปฏิเสธการลงทุนตั้งแต่ครั้งแรก บางคนบอกว่าเขาไม่เคยเสนออะไรเลย แค่พูดกับเขาว่าเราไม่ได้รับลูกค้าใหม่ง่ายๆ เพราะระบบของเรามันรันเป๊ะอยู่แล้ว ฟังดูเหมือนไม่ขายนะครับ แต่ยิ่งเขาไม่ให้ คนก็ยิ่งอยากได้ใช่ไหมครับ มีลูกค้าคนหนึ่งครับเคยให้สัมภาษณ์ว่า ตอนเขาบอกว่าเราโชคดีที่ได้เข้าไปอยู่ในระบบของเขา ผมรู้สึกเหมือนถูกเลือก และนั่นแหละ คือจุดที่เขาเอาเงินทั้งหมดวางลงไปทันที เบอร์นี่ไม่ได้ยัดเยียด ไม่ได้เร่ง ไม่ได้โน้มน้าว แต่สร้างความรู้สึกว่าคุณคือหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้อยู่ในสิ่งนี้ คนเลยไม่กลัวครับ แต่กลับภูมิใจที่ได้เข้าไปอยู่ในดีลนั้นแทน ทั้งที่ไม่เคยเห็นหลักฐานอะไรเลยก็ตาม เราก็เคยเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ เคยซื้ออะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพราะของมันดี แต่เพราะเขาทำให้รู้สึกว่าของแบบนี้ไม่ได้ให้ใครก็ได้ ไม่ต้องลดราคา ไม่ต้องจัดโปร แค่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้ก่อน เราพิเศษกว่า เราก็จะรีบคว้ามันไว้ทันที เบอร์นี่รู้จักความรู้สึกนี้เป็นอย่างดีครับ และเขาไม่เคยพูดว่าใครพิเศษ เขาแค่ทำตัวให้ดูไม่เข้าถึงง่าย แล้วปล่อยให้คนที่อยากรู้สึกพิเศษแห่กันเข้ามาเอง เขาไม่ได้หลอกว่าเราจะรวย เขาแค่ทำให้รู้สึกว่าคนอื่นเข้าไม่ถึงแบบเรา และนั่นแหละครับ คือจุดที่เราเริ่มไม่ฟังใครอีกแล้ว พอเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าดีลนี้มันพิเศษที่มีแค่เรารู้เท่านั้น ต่อให้มีใครมาบอกว่ามันไม่น่าไว้ใจนะ เราก็จะเถียงกลับไป เราก็จะปกป้องมัน เพราะในหัวของเราตอนนั้นมันไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือเครื่องมือยืนยันว่าเราฉลาดกว่าคนอื่น บางทีครับคนที่น่าระวังที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดจาหวานล้อม แแต่คือคนที่ไม่พูดอะไรเลย แล้วปล่อยให้เราคิดไปเองว่าเขาต้องไว้ใจได้แหละ อย่างเช่นคุณเคยเห็นไหมครับเห็นโพสต์ Facebook ที่เขียนว่า ลงทุนง่ายๆ เดือนละพันได้คืนเดือนละร้อยดูแลโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่มีใครบอกว่าโกง ไม่มีคำว่าแชร์ลูกโซ่ แต่ทุกคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าได้จริงค่ะ ถอนแล้วเมื่อวาน และคุณก็เริ่มรู้สึกว่านี่มันของลับหรือเปล่า คนรู้กันเฉพาะกลุ่ม หรืออย่างเวลาเพื่อนส่งลิงก์เพจมาครับ ฝากกับเพจนี้สิ เขาเล่นกันเป็นปีแล้วไม่มีปัญหาเลย คุณไม่ได้รู้เลยด้วยซ้ำครับว่าเพจนั้นคือใคร หรือทำอะไร ไม่มีใครเคยเจอเจ้าของตัวจริง แต่เพราะเพื่อนของคุณพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ คุณก็จะหยุดตั้งคำถามไปโดยอัตโนมัติ เบอร์นี่ก็ทำแบบนั้นครับ แค่สเกลที่ใหญ่กว่า เขาไม่ได้ขายฝัน เขาขายความรู้สึกว่าเราโชคดีที่ได้รู้เรื่องนี้ และเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เขาแค่ปล่อยให้เราจินตนาการว่าเขาดีเกินกว่าที่จะโกงได้ เพราะฉะนั้นครับเวลาจะเชื่อใคร อย่าดูแค่คำพูด อย่าลืมถามตัวเองด้วยว่า เราเชื่อเพราะข้อมูล หรือเราแค่รู้สึกว่าเขาน่าจะโอเค เพราะความรู้สึกแบบนั้นแหละครับ ที่เบอร์นี่ใช้ล่อลวงคนทั้งโลก โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำว่า ลงทุนกับผมสิ 4. ความนิ่งที่ไม่น่าจะนิ่งได้ ในโลกของการเงินครับไม่มีอะไรที่นิ่งหรือแน่นอน บางวันหุ้นขึ้น บางวันหุ้นลง บางปีดี บางปีก็มีวิกฤต แม้แต่มืออาชีพระดับโลกก็ยังมีเดือนที่พอร์ตติดลบ แต่ของเบอร์นี่มันไม่เคยลบครับ ไม่มีขึ้น ไม่มีลง ไม่มีผันผวน ไม่มีตกใจ มีแต่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนิดๆแบบมั่นคงเดือนละ 1%ทุกเดือน ทุกปี ไม่มีพลาดตลอด 20 ปี มันดูดีเกินจริงใช่ไหมครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีเกินไปจนคนต้องสงสัย เพราะมันไม่ได้หวือหวา มันแค่นิ่งจนเราคิดว่าปลอดภัย และนั่นแหละครับ คือกับดัก เพราะคนส่วนใหญ่ครับกลัวความผันผวน กลัวเห็นตัวเลขตัวเองติดลบ กลัวคำว่าความเสี่ยง และในวันที่โลกวุ่นวายครับ ทุกคนก็แค่อยากจะมีอะไรที่คงที่ให้รู้สึกว่าเรายังควบคุมบางอย่างได้ เบอร์นี่จึงมอบสิ่งนั้นให้ครับ เขาไม่ได้ให้กำไรมหาศาล แต่เขาให้ความสบายใจแบบที่ไม่มีใครให้ได้ และพอเราเจออะไรที่นิ่งพอ เราจะเลิกถาม เลิกสงสัย เลิกเช็ค เพราะของแบบนี้มันคงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง สิ่งที่ดูเรียบร้อยบางทีครับ มันไม่ได้แปลว่าปลอดภัย แต่บางทีมันแค่ยังไม่เผยให้เราเห็นว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เบอร์นี่ไม่ได้ลวงด้วยคำพูดครับ แต่ลวงด้วยความแน่นอน เพราะสิ่งที่เรากลัวที่สุดไม่ใช่การขาดทุน แต่คือความไม่แน่ใจครับ และถ้ามีใครสักคนมอบความแน่ใจให้ได้ทุกเดือน เราจะไม่ตรวจสอบอะไรอีกเลยครับ ทั้งที่จริงอาจจะเป็นระบบหลอกที่ออกแบบมาให้ไม่เคยผิด เพราะไม่เคยมีอะไรอยู่ในนั้นเลยตั้งแต่แรก บางทีสิ่งที่ควรจะกลัว อาจจะไม่ใช่ความไม่แน่นอนครับ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่นิ่งสงบเกินไป มั่นคงเกินไป ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นครับอย่าเพิ่งรีบวางใจกับอะไรทั้งสิ้น ที่คิดว่ามันมั่นคงหรือแน่นอนครับ 5. คนที่ไว้ใจที่สุดอาจจะกลายเป็นคนที่พาเราเดินผิดทาง มีคนมากมายครับที่ไม่รู้จักเบอร์นี่โดยตรง แต่เขาเชื่อ เพราะเพื่อนบอก เพราะลูกแนะนำเพราะญาติเป็นลูกค้าอยู่แล้ว หรือเพราะวงในเขาบอกต่อกันมาอีกที ว่าถ้าได้ฝากกับเบอร์นี่คือโชคดีมากมันเลยทำให้ไม่มีใครหยิบเอกสารขึ้นมาดู ไม่มีใครเคยขอตรวจงบดุล ไม่เคยมีใครเห็นหลักฐานว่าเงินถูกเอาไปลงทุนจริง แต่เพราะคนที่แนะนำมาคือคนที่เรารัก คือคนที่เราเชื่อ คือคนที่ไม่มีวันหลอกเราได้ เราก็เลยไม่คิดว่าเขาอาจจะโดนหลอกมาก่อนเราแล้ว เบอร์นี่ไม่ได้โทรชวนใครมาลงทุนครับ เขาแค่นั่งเฉยๆ แล้วปล่อยให้ระบบแนะนำกันเอง ทุกคนพูดถึงเขาในวงใน ชวนกันเข้ามาแบบเงียบๆ เหมือนชวนเพื่อนกินร้านลับที่คนไม่รู้จัก มันดูพิเศษ มันดูวงใน และมันทำให้คนที่ได้เข้าไปรู้สึกว่ากูอยู่ฝั่งคนที่รู้จริง แต่ความจริงคือ คนที่แนะนำเรามา อาจจะไม่เคยรู้ว่าเขาก็เป็นเหยื่ออีกคนเหมือนกัน แค่เขาไม่รู้ตัว เพราะเขาถูกระบบที่ไว้ใจได้ ปิดตาไปก่อนแล้ว และนั่นแหละครับคือกลยุทธ์ที่ลึกที่สุด เบอร์นี่ไม่ได้โกงแค่ด้วยคำพูด แต่โกงด้วยสายสัมพันธ์ เขาไม่ทำให้คนไว้ใจเขา เขาทำให้คนที่เราไว้ใจไว้ใจเขาแทน และปล่อยให้พวกเขาพาเราเดินเข้ามาเอง มันคือกับดักที่แยบยลที่สุดเลยครับ เพราะเราไม่ได้เชื่อจากข้อมูล เราเชื่อจากความผูกพัน ความสนิทสนม จากน้ำเสียงของคนที่ห่วงเรา จากคำพูดเบาๆที่ว่า เชื่อพี่เถอะ พี่ฝากมาเป็นปีแล้ว ไม่เคยพลาด บางทีครับคนที่เราควรระวังมากที่สุด อาจจะไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือความไว้ใจแบบอัตโนมัติที่เราให้ไว้กับใครบางคนหรือคนรอบตัว แค่เพราะเขาอยู่ในชีวิตเรามานานมากพอ หรือสนิทสนมกัน เพราะสิ่งที่เราหลงทางได้ง่ายที่สุด ไม่ใช่คำโกหกครับ แต่คือความหวังดีที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามต่างหากครับ แล้วเราก็เคยเป็นแบบนั้นกันใช่ไหมครับ เคยคลิกลิงก์เพราะเพื่อนส่งมา เคยซื้อของตามเพื่อนที่บอกว่าเคยสั่งแล้วดี เคยสมัครเว็บบางเว็บตามรุ่นพี่ที่บริษัท เราไม่ได้โดนหลอก เพราะคนแนะนำไม่น่าไว้ใจครับ แต่เพราะว่าเขาน่าไว้ใจเกินไป จนเราไม่กล้าคิดอย่างอื่นกับเขาครับ ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความแนบเนียนของกลโกงสารพัดวิธีของมิจฉาชีพครับ บางทีสิ่งที่เราควรจะตรวจสอบให้มากที่สุด อาจจะไม่ใช่ข้อเสนอแปลกๆจากคนแปลกหน้า แต่คือคำแนะนำจากคนที่เรารัก คนที่เราสนิท คนรอบตัวเรามากกว่าครับ เพราะแม้ว่าเขาจะตั้งใจหรือหวังดี แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้กำลังถูกหลอกมาอีกทอดหนึ่งเหมือนกัน Bernie Madoff ครับไม่ได้ใช้กลโกงด้วยคำโกหก เขาโกงด้วยความเงียบ โกงด้วยสายตาที่นิ่งๆ ด้วยบุคลิกที่ไม่ได้เร่งรีบ เพราะแม้ว่าเขาจะตั้งใจหรือหวังดี แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้กำลังถูกหลอกมาอีกทอดหนึ่งเหมือนกัน Bernie Madoff ครับไม่ได้โกงด้วยคำพูดโกหก เขาโกงด้วยความเงียบ โกงด้วยสายตาที่นิ่ง ด้วยบุคลิก และด้วยความไว้ใจที่คนอื่นยื่นให้เขาเอง เขาไม่เคยบอกว่าเขาเก่ง ไม่เคยบอกว่าเขาดี เขาแค่ทำให้คนอยากจะเชื่อ เชื่อได้โดยไม่ต้องพูดอะไร และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทั้งโลกหลงเชื่อเขา ไม่ใช่เพราะเขาหลอกเก่ง แต่เพราะพวกเขาอยากจะเชื่อมากเกินไปต่างหาก สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในเรื่องนี้ครับ ไม่ใช่เงินที่หายไป แต่คือจำนวนคนที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองโดนหลอกมาตลอด 20 ปีครับ EP นี้ไม่ได้เล่าขึ้นมาเพื่อชื่นชมวิธีของเขานะครับ ไม่ได้บอกให้ใครเอาวิธีนี้ไปใช้ แต่เล่าเพื่อให้เรารู้ว่าวิธีที่หลอกคนได้ทั้งโลก บางทีเราอาจจะกำลังโดนหลอกอยู่ก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะกลลวงที่อันตรายที่สุด มักจะไม่ได้มาในคราบของมิจฉาชีพครับ แต่จะมาในรูปแบบของความสบายใจที่เราไว้วางใจเกินไปต่างหาก อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ดูดี อย่าเพิ่งวางใจในสิ่งที่นิ่งเกินจริง และอย่าเพิ่งคิดว่าคนที่เรารัก จะไม่มีวันพาเราหลงทาง แต่อาจจะเพราะเขาเองก็ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่ากำลังถูกหลอกเหมือนกัน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของชายที่ชื่อว่า Bernie Madoff ครับ และอยากฟังเรื่องราวของบุคคลไหนอีก หรือสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็จะไปหาข้อมูล research มาให้ ถ้ามันมีข้อมูลแล้วก็มีประโยชน์ ผมก็จะนำเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสมองไหลทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมไปถึง Lemon 8 ครับ และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้วิชาการทำธุรกิจหรือการพัฒนาตัวเอง ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางไลฟ์สดของสมองไหลนะครับ ซึ่งตอนนี้ไลฟ์สดของเราก็จะเป็นรายการล้วงสมองครับ แล้วถ้าใครกลัวจะพลาดไลฟ์สดนะครับ เราก็มีแจ้งเตือนให้ด้วย เพียงแค่แอดไลน์มาที่ @samounglai นะครับ เราก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกไลฟ์เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟยณัฐรุจจากสมองไหล ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ